เกิดอะไรขึ้นศิลปินโตเกียวมิวสิคฉีกสัญญา ผู้ใหญ่บ้านลั่นใครจะอยู่หรือไป ผมไม่บังคับ เรียกได้ว่ามีประเด็นร้อนให้ชาวเผือกได้ขอบตาดำไม่หยุดหย่อนก็ว่าได้ หลังจากยูทูบเบอร์ชื่อดังบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และก็หมอลำสาวแพรวพราวแสงทอง ที่ได้ออกมาประกาศแยกทางกันและเป็นประเด็นแฉกันยับค่ะ และตอนนี้นะคะ ต่างฝ่ายก็แยกย้ายเดินหน้าทำงาน ส่วนสถานะตอนนี้ เหลือเพียงความเป็นพ่อและแม่ของลูกเท่านั้น เกิดอะไรขึ้นกับค่ายโตเกียวมิวสิคของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เมื่อล่าสุดนะคะ ก็ได้มีประเด็นให้ได้ร้อนกันอีกแล้วค่ะ เมื่อล่าสุดนะคะ วันที่ 3 มีนาคมเวลาประมาณ 16 นาฬิกานะคะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่าน Facebook ที่ติวุฒิวารุณนะคะ โดยได้ออกมาโพสต์ข้อความฟาดศิลปินในค่ายระบุข้อความว่าโตเกียวมิวสิคศิลปินเก่าใครจะอยู่หรือไปไหน ผมไม่บังคับใคร เอาที่ตัวศิลปินรู้สึกจะอยู่ที่นี่หรือว่าจะไปที่ไหนที่สบายใจนะครับคือผมพร้อมสนับสนุนศิลปินหน้าใหม่ศิลปินหน้าใหม่เสมอ เอาความสบายใจนะครับสัญญาเอกสารผมคืนได้ทั้งหมด ถ้าใครอึดอัดเพราะว่าจะเริ่มออดิชั่นปั้นเพจ1 2 3 4 เมษายนเปิดรับออดิชั่นนักร้องใหม่เพิ่มครับอันนี้เดี๋ยวค่อยหาวันแถลงการนะครับค่าปรับก็ไม่ต้องเสียค่ะไม่รับค่ะซึ่งวันนี้นะคะก็เป็นการเตรียมไลฟ์สดครั้งแรกของค่ายโตเกียวมิวสิกนะคะหลังจากที่ได้แยกตัวออกจากแสงทองฟินแลนด์หรือว่าแพรวพราวแสงทองแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะก็ได้มาเดินหน้าทำค่ายของตัวเองเต็มตัวสไตล์หมอลำในชื่อค่ายโตเกียวมิวสิกซึ่งมีนักร้องต้นสังกัดนำทีมโดยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ครูชินจังน้องซีแกรมน้องคอปเตอร์น้องลีโอน้องเพลงน้องน้ำตาลและก็น้องโกกินะคะแต่ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นศิลปินโตเกียวมิวสิกนะคะมีฉีกสัญญาไหมหลังผู้ใหญ่บ้านลั่นออกมาโพสต์แบบนี้ใครจะอยู่หรือไปผมไม่บังคับหรืองานนี้นะคะจะมีหนอนบ่อนไส้หรือเปล่าและหลังจากโพสต์นี้นะคะได้เผยแพร่ออกไปก็มีชาวเน็ตนะคะเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมายอาทิเช่นใครเนาะบานี่ นั่นใครเนาะใครไปก็คือพลาดมากมาคอยดูกันค่ะโตเกียวมิวสิกจะไม่ใช่จะดังแค่ในประเทศสักวันน้องๆจะได้โกอินเตอร์แน่นอนขอเวลาบอสบิ๊กแป๊บเดียวผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ทำได้แน่นอน ผู้ใหญ่บ้านบอกใครจะอยู่จะไปอยู่แบบอึดอัดใจที่ทำให้องค์กรเขาไม่เติบโตก็คิดใหม่ซะเด็ดขาดดีสู้ไปด้วยกันเป็นกำลังใจให้ค่ะถูกต้องนะจ๊ะใครรักก็อยู่ไม่รักก็ไปอนาคตใครอนาคตมันเราอย่าไปกักขังเขาแต่ยายเชื่อว่าอยู่กับบอสบิ๊กอนาคตไกลมีงานมีเงินตลอดแน่นอนจ้า น้องเขาคงชอบขึ้นเวทีใหญ่ๆแบบตรงนั้นมาอยู่ตรงนี้คงกลัวว่าจะไม่ได้ขึ้นเวทีแบบนั้นอีกก็แอบเห็นสีหน้าตั้งแต่พาไปดูสถานที่อีกที่นึงแล้วดูไม่ค่อย joy เท่าไหร่ เราเนี่ยค่ะก็คงต้องรอคำแถลงการจากปากผู้ใหญ่บ้านกันอีกทีค่ะท้ายนี้นะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ด้วยนะคะ
ฝากกดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ